รถสองต้นถ้าไปเนี่ยก็ต้องไป
ที่นี่ของเราและที่อื่นที่อื่น
ของเทศบาล นวดแผนไทยสปา
แล้วทางสี่นะครับ
ไฟฟ้าไฟฟ้าไฟฟ้านะครับ
ต้องได้แล้วพวกเนี่ยคิดเอาเองหรือว่าคุยตกลงเองคนไหนยังขนมาไม่หมด เมื่อกี้เจอน้ำยาล้างเขาก็ได้ไวก้ากับยาตอนนี้กำลังเรียกสาธารณสุขลงมาตรวจสอบ อวัยวะเพศใหญ่ขึ้น
นี่บนวงอ่าอันนี้เป็นวงเล็บสาม
คือประกอบกิจการสปา
เออ ขีดเดียวเด้อ
วางเลย
แต่มันเยอะเลยพี่ลูกค้าหรือว่าอะไร
ก็คือ
เฉพาะเกย์เนี่ยนะวัน
อันนี้เป็นอันนี้เป็นอะไรคะ
แล้วก็ไม่ใช่มีร้านเดียวเขาบอกมีทั้งหมดเจ็ดร้าน
เจ็ดล้าน
มีไหมถามแค่นั้นแหละ
ส่วนน้อยครับ
มีอีกไปหามา อยู่ข้างบนอีกห้องเมื่อกี้เจอแล้วแหละออกมาถุงน้ำ
เขาถือว่า เป็นกิจการ